Welcome to ฤทธิยาวรรณลัย True School Happy มัธยม five Latte Featuring ติ๊งตองติ๊งตอง Park Innocent Present
ค่ะอยากจะให้พูดถึงพี่ม หกรุ่นนี้นะคะ ว่ามีความรู้สึกไงต่อพี่ม หก
ก็รู้สึกดีครับ แต่ก็เสียใจที่ได้จากพี่ม หก
ให้อวยพรหรือพูดแสดงความยินดีเกี่ยวกับรุ่นพี่ม หก ที่จะจบในปีการศึกษานี้
ขอให้เขาได้มาเข้ามหาลัยที่ดีประสบความสำเร็จกับชีวิตครับ
อ่ะแล้วคนที่ยังไม่ได้ยังไม่ได้เข้ามหาลัย
ก็ขอให้เขาได้
พี่มหกปีนี้ก็รู้จักกันหลายคนนะคนที่โอเคอะบอกคุณพูดไม่ออก
ซึ้งเลยทีเดียวปกติเป็นคนเฮฮาไม่ใช่หรอทำไมซึ้งได้เนี่ย
โดมิ่ง
อ๋อแล้วนึกว่าซึ้งเพราะรุ่นพี่จะจากซึ้งเพราะอะไรชัดๆ
ก็ สบาย
หนูดีใจที่ได้ไปแล้ว
ให้อวยพรแสดงความยินดีเกี่ยวกับรุ่นพี่ม หก ที่จะจบในปีนี้
พี่มหกที่จะจบในปีนี้นะสำหรับน้องน้องก็ไม่มีอะไรมาก ก็ขอให้รุ่นพี่มีความสุขกับมหาวิทยาลัยใหม่ๆ อยู่กันมีความสุขมาก
แล้วม หก ผู้ชายนี่มีชอบคนไหนเป็นพิเศษไหม
ครับพี่ต้องถามน้องก่อนมีกี่คน
คุยง่ายดีกว่าเกือบทั้งสายชั้น
โอ้ย ว้าว
ผู้ชายเกือบทั้งสายชั้นเลยใช่ไหม
ใช่
ถ้าถ้า
รุ่นนี้หล่อจริง
ถ้าเขายอมนี่เราจะทำไง
ยอม
ยอมก็ถอดเลยตรงนั้นเลย
สวัสดีครับ
อยากจะให้อาจารย์บอกถึงความรู้สึกที่มีต่อพี่ม หก ปีนี้นะ
ค่ะสำหรับครูนะคะในฐานะของคุณครูผู้สอนด้วยแล้วก็คุณครูที่ปรึกษาด้วยนะคะก็ต้องขอแสดงความยินดีกับลูกๆชั้นม หก นะคะที่จบการศึกษาในวันนี้แล้วก็ อยากจะบอกว่าเขาเป็นหนึ่งในความภูมิใจของโรงเรียนนะคะที่ทำชื่อเสียงนะคะแล้วก็เป็นนักเรียนที่ดีของ โรงเรียนฤทธิยะวรรณาลัยสองค่ะ
ครับแล้วก็อยากให้อาจารย์อวยพรแสดงความยินดีกับนักเรียนม หก ที่จะจบปีนี้ครับ
นักเรียนชั้นม หก นะคะก็จบการศึกษาแล้วนะคะก็ขอให้นักเรียนเนี่ยประสบความสำเร็จนะคะ คาดหวังว่าอยากจะเข้าคณะอะไรมหาวิทยาลัยอะไรก็ขอให้ได้สมความปรารถนานะคะเป็น นักศึกษาที่มีคุณภาพนะคะแล้วก็เป็นคนดีของคุณพ่อคุณแม่พบเจอแต่สิ่งที่ดีนะคะแล้วก็นำชื่อเสียง กลับมาให้เราชาววิทยาสองได้ชื่นชมด้วยค่ะ
ความรู้สึกของ ผมนะครับที่มีต่อรุ่นพี่ม หก ปีนี้ก็รู้สึกดีมากๆเลยครับเขาน่ารัก
แต่เพราะใครพิเศษหรือเปล่า
เอ่อผมพูดถึงโดยรวมครับ อ๋อครับรุ่นม หก รุ่นนี้ก็น่ารักก็เป็นผู้นำได้ดีรู้จักคณะสีเป็นต้นครับก็เขาเป็นประธานที่แบบว่า แบบเอาใจใส่น้อง
ให้อวยพรพูดแสดงความยินดีกับรุ่นพี่ม หก ที่จะจบ
ขอให้รุ่นพี่ม หก ในปีนี้นะครับมีที่เรียนทุกคนนะเราคนที่ยังไม่มีที่เรียนก็ สู้ๆนะ
ผูกพันผูกพันมันเพิ่มขึ้นนะคะตั้งแต่กีฬาสีมาเนี้ยแบบอยู่สีเดียวกันคือแบบเออคือมัน มีความสัมพันธ์ที่ดีมากขึ้นนะคะ
พรพูดแสดงความยินดีกับ รุ่นพี่ม หก ที่จะจบ
ก็ขอให้พี่มีแบบแบบโชคดีประมาณนี้สอบที่ไหนก็แบบเข้ารังที่หวังอะค่ะ ก็ เออทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะก็เออโชคดี
ก็ตอนนี้ก็แสดงความยินดีกับรุ่นพี่ม หก ที่มีที่เรียนแล้วนะคะ แล้วก็ขออวยพรให้รุ่นพี่ที่ยังไม่มีที่เรียนเนี่ยได้มหาลัยที่ดีๆ
ค่ะเป็นรุ่นพี่ที่มีความเป็นรุ่นพี่มากแล้วก็น่ารักแล้วก็อัธยาศัยดีดูแลน้องดีมากแล้วเป็นรุ่นที่อดทนที่สุดค่ะ
อดทนหมายความว่าไง
อดทนแบบ ถึกอะ
ให้เขาทำอะไรเขาก็ทำหมด เราไม่ต้องทำก็ได้เนาะ
ใช่ใช่รุ่นพี่ทุกคนนะคะประสบความสำเร็จในหน้าที่ ใน รั้วมหาลัยแล้วขอให้รุ่นพี่กลับมาหาที่โรงเรียนบ้างค่ะ
ค่ะพี่เขาอ่ะดูแลเอาใจใส่น้องดี ก็พวกพี่เขาก็ ก็น่ารักดี
มีไหม
พี่แมนพี่แมนน่ารักดีพี่บอลลูน
พี่แมนคนนี้สวัสดีครับ
ใช่พี่แมนอ่ะพี่แมนก็พูดจาน่ารักดีอะไรอย่างนี้ก็รุ่นพี่ก็
ก็คือไม่
เป็นตัวอย่างที่ดีให้น้อง
ไม่บอกความรู้สึกอะคือบอกเลยว่าคนที่ปลื้มพี่แมน
พี่คนหนึ่งอ่ะน่ารักมาก
คนตีกลองเหรอคนตีกลองหรือเปล่า
เฮ้ย
ว้าว้า
โชคดีค่ะ
เหรอ ก็ขอให้ โชคดีนะคะ แล้วก็อย่าลืมรุ่นน้อง แล้วก็โรงเรียนฤทธิยะวรรณาลัยสองค่ะ
ก็ขอให้สมหวังขอให้เข้าในที่ที่อยากเข้าได้
ก็ ไปแล้วก็กลับมาหาด้วยนะ
ไปแล้วกลับ
ไปดีมาดีนะ
พอถึงไทยหรือเปล่าคะ
ไม่บอกทุกคนบอกไม่กลับมาหาคนเดียวที่เหลือ ไปไหนก็ไป
เออก็ที่รุ่นพี่ม หก ปีนี้จะจบไปนะคะ ก็อยากจะอวยพรให้พี่ๆทุกคนสอบเข้ามหาลัยที่ตัวเองต้องการ แล้วก็สอบเข้าสอบติดได้ทุกคนเลยนะคะ
ก็ฝากถึงพี่ๆแล้วก็น้องๆที่จะจบไปด้วยนะคะ ก็อยากจะบอกว่าถึงแม้จะไม่ได้คุ้นเคยกันมาก แต่ว่าก็ขอให้พี่ๆทุกคนโชคดีมีแต่สิ่งดีๆน้องๆทุกคนขอให้เข้าไปเริ่มต้นม สี่ที่โรงเรียนใหม่ๆในสิ่งที่ดีเจอเพื่อนที่ดีการศึกษาดีๆขึ้นไปตั้งใจเรียนนะคะ
อยากจะถามความรู้สึกว่า พี่ม หก ปีนี้เป็นยังไงบ้างครับ
รักรักมากค่ะโดยเฉพาะขอระบุนิดนึงโดยเฉพาะพี่รหัสแล้วก็ที่ห้องมหกทับสี่ค่ะกลุ่ม
ใช่
แก๊งหนึ่ง
ร่วมมาก
ร่วมมากรักมากสนิทกันมากก็อยากจะแล้วก็พี่ๆทุกคนด้วยก็อยากจะให้พี่ๆกลุ่มนี้โชคดีมีความสุขแล้วก็อย่าลืมกลับมาเยี่ยมพวกเราด้วย
ค่ะสำหรับพี่มหกปีนี้นะคะ ขอให้พี่ๆทุกคนสอบติดมหาลัยที่ตัวเองใฝ่ฝัน อยากเข้าคณะอะไรก็ขอให้เข้าได้ ขอให้สมดังหวังทุกประการนะคะ ค่ะก็พี่ก็จะออกแล้วนะคะ ก็แบบคิดถึงเราบ้างนะ แล้วก็กลับมาเยี่ยมบ่อยๆมากแล้วก็พี่อยากได้อะไรก็ขอให้สมหวังที่พี่อยากได้เลย แล้วก็มีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็มีอย่างหนึงอยากฝากถึงพี่คนนึงมากเลยพี่
ใช่ค่ะพี่คือไอดอล
พี่คือไอดอลของหนูพี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของหนูมากเลย พี่สุปิยะค่ะพี่ชอบพี่มากพี่ สุดยอด
ขอสามคำให้กับพี่เขาครับ
อย่าถือกล้อง ได้ไหมคะ
ขอให้พี่ที่จบไปนะคะ แหม พูดสิ ขอให้พี่ได้มหาลัยที่พี่ใฝ่ฝันไว้นะคะ แล้วก็ขอ แล้วถ้าไปแล้วก็ขอให้ไปเยี่ยม ขอให้พี่เขาขอ
ค่ะสำหรับพี่ที่จบไปนะคะ ก็ขอให้โชคดีประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็กลับมาเยี่ยมโรงเรียนของเราเลยนะคะ
ประสบความสำเร็จทุกคนนะคะพี่ค่ะขอให้พี่มีความสุขด้วยค่ะค่ะ
ก็จะมาอวยพรให้พี่ม หก ทุกคนนะคะ ได้ประสบความสำเร็จนะคะ ไปต่อมหาลัยที่ตัวเองอยากจะเข้า แล้วก็ กลับมาเยี่ยมน้องๆบ่อยๆนะคะ
โชคดีนะคะ
อยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไป เธอรู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้แค่ได้ยินคำว่ารักแต่คำบอกลาไม่พ้นบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไป เธอรู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้แค่ได้ยินคำว่ารักแต่คำบอกลาไม่พ้นบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ